อ่า
โอ้พูดถึงเครื่องแกงมัสมั่น ไม่ต้องโขลกเองแล้วเนาะเทดดี้
ใช่ครับ
ทำให้การทำครัวง่ายขึ้นสนุกขึ้น
อ๋อนี่คือจะทำแกงในไมโครเวฟเหรอ
ถูกต้อง
อืม
อ่ะเทดดี้คะทำตัวให้เป็นประโยชน์อ่ะนี่ค่ะ
ครับผม รู้จักบุญคุณโทษ
นำเข้าเตาไมโครเวฟนะคะ
อ่าโอเคครับนะครับแล้วก็นานประมาณ หนึ่งนาที
อื
อ่าเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ
ม ไป
คือการที่เรานำพริกแกงเข้าไปไมโครเวฟก่อนมันจะได้หอมยิ่งขึ้น อุ้ย
โอ้หนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้โหโอเคครับผมได้ครับ
อ่ะต่อค่ะ จะได้แบบยังเหลือเป็นเนื้อ
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมใส่มันฝรั่งลงไปครับ หอมหัวใหญ่นะครับ อ่า
สังเกตว่าชิ้นของ หอมหัวใหญ่กับมันฝรั่งเราหั่นชิ้นใกล้ๆกันถูกต้องเวลาสุกจะได้สุกเท่าๆกัน
เท่าๆกันใช่ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะฮะใส่เข้าไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเพื่อที่จะทำให้ไส้แมกเกอเรลมัสมั่นแมกเกอเรลของเรานะฮะข้นครับ
ไข่ไก่สองฟองตีไข่ไก่ให้แตกจากนั้นจะเอามาทาหน้าพายของเราก่อนทอด
เดี๋ยวนี้ก็มีโรตีแช่แข็งสำเร็จรูปนะครับขายทั่วไปตามห้างก็สามารถ นำมาใช้แทนได้นะไส้เมื่อกี้ที่เราทำเสร็จแล้วก็นำมาพักไว้นะครับให้เย็นก็จะได้ลักษณะประมาณนี้อ่าก็ตักใส่แป้งโรตีของเรา ประกบนะครับ ให้เข้ากันปึ๊บปึ๊บอ๋อบากบาก
อ๋อค่ะ
ตกใจนึกว่าตัด โอเค ก็ไข่ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็นำมาทาลงบนแป้งโรตีของเราเมื่อเวลานำไปทอดนะฮะสีสันนี่คือจะเรียกว่า Amazing
เหลืองทอง
สวยงาม อ่าอันนี้เราก็ใช้กรรไกรนะฮะคุณผู้ชมมาตัดเพื่อเป็นเกล็ดปลาเรามาอุ่นน้ำมันรอสักครู่เดียวครับโอเคน้ำมัน
ตายไม่ตายดูสิหายใจใหญ่เลย ได้ละเอาแล้วนะเราเอาขึ้นแล้วนะ
โอเคครับ
โอ้โหทองอาราม
สีสวยมากนะครับผม
Amazing Thailand งานนี้คุณผู้ชมพูดเลย
เดี๋ยวเราวางบนกระดาษซับน้ำมันสักครู่นะครับแล้วก็นำใส่จานเสิร์ฟกันเลย